ตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีปาร์คบ่อพลอยนะคะ ที่การนี่เราเจอม้าลายตัวแรกแล้ว
อุ้ยแรงอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีปาร์คบ่อพลอยนะคะ ที่การ
บอกตัวเอง
ตอนแรกจะไปไซที่ว่าบอกว่าจะไปไซอะไรนะ
ไซย้อย
ไซโยกน้อยใช่ป่ะ คือโทรไปถามแล้วอุทยานเขาปิดถึงวันที่1 กรกฎาคมนะคะ พวกน้ำตกอะไรแบบนี้ เราก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่ซาฟารีเวิลด์ปาร์ค นี่เราเจอม้าลายตัวแรกแล้ว
อุ้ยแรงอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมินิบัสนะคะ เป็นมินิบัสของทางซาฟารีปาร์คของทางซาฟารีปาร์คเรากำลังเข้าไปข้างในค่ะ อันนี้จะเป็นเสือดาวกับเสือดำนะคะ เขาก็จะพาเรานั่งรถแบบว่า นั่งรถมินิบัสแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่เอารถเข้ามาก็สามารถเอามาได้นะคะ แต่ว่าก็จะอันตรายนิดนึงนะ ม้าลายกับยีราฟ ตอนนี้รถเขาก็จะหยุดแบบตามจุดๆนะคะ เพื่อให้เราได้ให้อาหารหรือว่าเล่นทักทายกับสัตว์เลี้ยงต่างๆ ดูน่ารัก นี่ ตอนนี้เรากำลังมาดู
ช้างจ้าเราดูเพื่อน
เรา ดูโชว์ช้างจ้า
เราดูเพื่อนจ้ะแม่
ใช่ ตอนนี้จะเป็นรอบบ่าย
บ่ายสอง
2นะคะสำหรับการดูโชว์ช้าง ตอนนี้เราก็มานั่งรอก่อน
นี่รอก่อนแบบ1 นาที
1 นาที แล้วเดี๋ยวจะพา
ก็คือเรียกว่ารอเพราะว่าร้อนมาก
มันถ่ายได้ว่าตอนช้างโชว์อะ
เหมือนมากอ่ะ ถ่ายได้
แต่ว่าคืออากาศร้อนมากจริง
มากจริงมากจริงมากเลย
เรากำลังไปสู่สวนเสือ อยู่ตัวเดียวเหงาไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยเจ้าคิงคอง
จูเนียร์ เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้ว ขึ้นรถ
ใจจ้า
เดินทางกลับกันแล้ว
ฉันเป็น
ร้อนมาก
ม้าลาย นี่ยั่วเราจะไปดูรถของฉันกันนะคะ น้องหนู
บ๊ายบาย